เผยนาทีแรกแซมยุรนันท์พ้นจากเรือนจำมือถือสิ่งนี้ออกมาด้วย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ดีใจที่คุณผู้ชมเข้ามาอยู่เป็นเพื่อนกันในคลิปนี้ ถือสิ่งนี้ออกมาด้วย หลังจากที่ได้เผยแพร่นาทีที่นักแสดงรุ่นใหญ่แซมยุรนันท์ภมรมนตรี ถูกปล่อยตัวพ้นเรือนจำพิเศษกรุงเทพไปแล้ว หลังจากอัยการสำนักงานคดีพิเศษมีความเห็น ไม่สั่งฟ้องร่วมกับมีนพิชยา ว่าไม่มีพยานหลักฐานที่เพียงพอ ซึ่งมีภรรยาและลูกชายมาคอยรอรับ แซมยุรนันท์ปรากฏตัวใส่หมวกใส่แมสปิดหน้า โดยในมือก็ถือรูปเคารพรูปหนึ่งก่อนที่จะโผล่เข้ากอดคนในครอบครัวด้วยสีหน้าที่ผ่อนคลายท่ามกลางกองทัพสื่อมวลชนที่มารอทำข่าวอย่างหนาแน่น โดยให้สัมภาษณ์สั้นๆว่าขอบคุณกระบวนการยุติธรรม ตอนนี้ขอกลับบ้านก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันก่อนที่จะรีบเดินขึ้นรถตู้ออกไปจากเรือนจำทันทีนั่นเอง